เตรียมปะทะตัวแม่คนนี้แล้วล่ะค่ะ สลัดผัดละครใหม่ที่แม็กเตรียมปะทะกับระดับตัวแม่งานนี้ก็แซ่บชัวร์นั่นเอง และสร้างเสียงฮือฮาไม่กับในการออกมาเปิดเผยว่านางเอกแมท ภีรนีย์ที่เตรียมดันแบ็คลงละครเรื่องใหม่กับผู้จัดอย่างแอนทองประสมหลังจากหายหน้าหายตาจอแถวไปนานกว่าหลายๆปีในเรื่องหวานรักต้องห้ามนั่นเองที่ ประชัดรับบทเป็นนางพระเอกรุ่นหน้าใสที่ไม้กิ๊กกับไม้เดทนั้นที่ประธานซึ่งก็พากันคลิกแล้วละเอง ล่าสุดก็มีวงในคอนจากจุดที่ลือสะพัดอีกว่านอกจากนี้ก็ได้ร่วมงานกับผู้จัดแอนทองประสมอีกด้วยโปรเจกต์ใหม่ที่เรื่องของแมท ภีรนีย์ก็ยังเตรียมฟาดกับปะทะที่กับตัวแม่อย่างชาช่าวัฒนิตนั้นพานิชหรือด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยงานนี้ก็ต้องบอกว่าข่าวจริงๆรับรองว่าแฟนคลับละครหลายคนก็เห็นที่มีปักหมุดเอาไว้ว่าเลยจะเรื่องที่ผิดพลาดไม่ได้นะคะ